สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บุ๋มพามางาน Christmas Market on the Beach นะคะ จัดโดยโรงแรมดุสิตธานีพัทยาค่ะ ตรงโค้งดุสิตนะคะ นี่ของกินมากมายเลยค่ะ แม่ตุ่มหมูทอดลังเลอย่าเหลียวหลังก็มานะ มีกิจกรรมให้เด็กเล่นด้วยคือของชอบของมิโซเลยค่ะ
อันนี้
เริ่มต้น 200 เชียร์ <laughs>
เป็นแต่มีแห้งเนาะ
มาค่ะเดี๋ยวบุ๋มพาไปดูบรรยากาศในงานกันนะคะ ทุกคนนี่อันนี้เป็นทางเข้านะคะบอกเลยว่างานนี้มี
บอก
3 วันค่ะ เริ่มตั้งแต่ 22 ถึง 24 ธันวาคมนะคะ นี่คือเข้ามาก็คือหอมหมูทอดแม่ตุ่มนะคะ
เดิน
ทุกคน
หอมหมูแม่ตุ่มมาก นั่นน่ะ
บอกเลยว่าต้องไปต่อคิวหรอคนรุมเยอะมากนี่บรรยากาศภายในงานนะคะที่นั่งให้ด้วยนะคะร้านแรกก็คือร้านแม่ตุ่มหมูทอดลังเลอย่าเหลียวหลังค่ะทุกคนนี่เขามาด้วยนะมา
ก็มี แวะ นี่
3 วันเหมือนกันค่ะบอกเลยว่านี่แหละคิวหนาแน่นบุ๋มก็ไปยืนรอนะคะ
บอก
นี่ระหว่างรอก็ถ่ายคุณแม่ไปนะคะ
แอบ
ก็คือนี่เลยแหนมหมูทอดคือ
แซ่บ
นัวเหมือนเดิมค่ะ อร่อยเหมือนเดิมราดข้าวนะคะ กล่องนี้ก็คือ 70 บาทค่ะ ต่อมาก็จะสั่งเป็นนี่เลยนะคะ หมูพวงทอดค่ะ กล่องละ 100 นะคะ ให้พี่โซเนี่ยไปกินแก้มกับน้ำเก๊กฮวยเหยือกละ 200 ค่ะทุกคนนี้น้องฝ้ายผู้ร่วมอุดมการณ์ของเราวันนี้ <laughs> จัดไป 2 กล่องเลยนะคะ อร่อยมาก
แซ่บแซ่บแน่นอนพี่ confirm
ถัดจากร้านหมูทอดแม่ตุ่มแล้วนะคะ ก็นี่เลยพี่โซก็น้ำเก๊กฮวยมาเหยือกละ
จัด
200 แบบนี้เลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นน้ำสดเลยนะคะบอกเลยว่าดนตรีก็คือเพราะมากๆค่ะ
บอก
นี่เลยค่ะวิวก็สวยนะ มองขึ้นไปก็จะเห็นตึกดุสิตธานีแบบนี้เลยค่ะ บอกเลยนะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราเคยทำงานกันที่โรงแรมนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมให้ลูกเล่นด้วยนะคะ
นี้
นี่เลยตะกร้าละ 100 บาท แต่ว่านั่นแหละก็เหมาเข้าไปเลยค่ะ <laughs> ไปปล่อยให้คนอื่นเล่นนี่ อันนี้ก็จะเป็นยิงเป้าหรือยิงปืนอะไรสักอย่างนะคะ ของเด็กเนาะ นี่ก็ราคาก็เริ่มต้น 100 บาทนะคะ เป็นกิจกรรมของเด็กนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือซูมจะชอบเสี่ยงดวงตรงนี้มากเลยค่ะทุกคน อันนี้หมดไป 400 นะ ณ จุดตรงนี้นะคะ
ไปนะ
ดีๆได้ไหมให้แม่ช่วยไหม
ไม่ใช่เด็ก
โอ้
สีอะไรสีแดง
สีแดงแม่จะบอก ได้รางวัลอะไรนะไปดูดิ
โอ้มี
อันนู้นอ่ะ
สีแดงใช่เหรอ
สีดำ รู้จักไหมสีดำอ่ะ
วิมีลูบิก
อันนี้
สีฟ้า
ได้อะไร
เลขศูนย์ไม่ได้อะไรสักเลข
และสำหรับงานนี้นะคะ ก็เข้าฟรีไม่มีค่าเข้าค่ะทุกคนมีถึง 24 ธันวาคม 66 งานจะเริ่ม 5 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะพระอาทิตย์กำลังตกเลยนะคะ มาถ่ายรูปกันนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าสวยมากใครอยากตามมาตามมาได้นะ ที่ทางโค้งลงชายหาดพัทยาเหนือนั่นเองค่ะไปแล้วค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
เป็นแต่มีแห้งเนาะ <laughs>